ไม้เดียวเท่านั้นครับ นิ้วหยดยางนี่ จัดเบิร์ดครับน้ำมันแห้งหน่อยๆเองเสีย โอ้ยตะกี้เสียดายครับ สายขาด สวยงามครับ ไม้เดียวอีกแล้วครับผม รุ่นนี้แล้วครับหลายน้ำมันตื้น แต่ก็ได้อยู่ครับผม เก็บไว้หลายโตกะ ไปปนอยู่
Wow.
แต่ละกล้องก็อยู่สูงไทยคูบา แล้วตรงนี้ครับ ไม่ย้อนแสง กวนอยู่ครับ ใส่โอ้ บอกเข้มแล้วครับใส่ปอกอยู่ กัดนิ้วหยดยางครับ เต็มคำเลยตัวเนี้ย
Okay.
ไม้เดียวเท่านั้นครับ นิ้วหยดยางนี่ จัดเบิร์ดครับน้ำมันแห้งหน่อยๆเองเสีย พกติดกระเป๋าไว้เลยครับเด้อบ่พลาดแท้ กับนิ้วหยดยางครับผม สุดยอดดีๆ